สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะ โดยวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นกิจกรรมฤดูซากุระนะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปภาคปฏิบัตินะทุกคน จากตอนแรกเนี่ยผมทำคลิปภาคทฤษฎีไปแล้วนะ ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์อะไรต่างๆเลย แล้วก็มีการสรุปแผนการเล่น การซื้อกระป๋องม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าคลิปนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวอักษรแล้วก็เป็นภาพนะ ไม่ได้เล่นให้ดู ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นให้ดูกันจริงๆเลยว่าเวลาที่เรามาเล่นจริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมนี้เราจะต้องเล่นยังไงบ้างนะทุกคน เริ่มแรกเนี่ยเราก็มาที่ไซตามะกันก่อนนะทุกคนก็คือเราอะต้องทำภารกิจไซตามะให้ครบ
趣味でヒーロー。
สิบ ภารกิจต่อวันนะทุกคน แล้วถ้ามีภารกิจที่ได้กระป๋องม่วงเนี่ยก็อย่าลืมทำกันด้วยนะ เพื่อที่จะช่วยลดจำนวนกระป๋องม่วงที่เราต้องซื้อนั่นเองนะทุกคน โดยวันหนึ่งเนี่ยเราจะทำภารกิจไซตามะเนี่ยได้ทั้งหมด สิบ ภารกิจ แล้วจะได้เบาะแสประมาณ สามสิบ เบาะแสนะ ซึ่งหนึ่งเบาะแสเนี่ยมันก็ประมาณ หนึ่ง กระป๋องม่วงนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นสำรวจเบาะแสให้ดูกันเลยนะ ซึ่งผมก็เนี่ยสำรวจเลย สามสิบ เบาะแสนะทุกคน ก็ผมเคยทำคลิปไว้นะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ ก็คือเล่นเบาะแสไซตามะ หนึ่งพัน เบาะแสเนี่ยก็จะได้กระป๋องม่วงประมาณ หนึ่ง เบาะแสต่อ หนึ่ง กระป๋องม่วงนะทุกคน อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้ สามสิบ เบาะแสใช่ไหม ผมก็น่าจะได้กระป๋องม่วงประมาณ สามสิบ กระป๋องนะ เนี่ยอย่างเนี้ยคือได้ ยี่สิบห้า กระป๋องก็ประมาณ สามสิบ นะทุกคน เดี๋ยวสุ่มรอบหน้าเนี่ยก็น่าจะได้เยอะกว่านี้นะ อ่า นี่ก็คือได้มายี่สิบห้า
趣味でヒーローをやっているものだ。
นะทุกคน อันนี้ก็คือ สามสิบ เบาะแสประมาณ สามสิบ กระป๋องม่วง ยี่สิบห้า ก็ประมาณแหละ รอบหน้าอาจจะได้ สามสิบห้า ละมั้ง <chuckles> ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนที่สองเนี่ยที่เราต้องมาทำก็คือทำภารกิจประจำวันนะทุกคน ก็คือทำภารกิจให้ได้กระป๋องม่วงจำนวน สิบห้า กระป๋องต่อวันนั่นเองนะทุกคน ซึ่งหลังจากทำข้อนี้เสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปเนี่ยเราก็มาซื้อกระป๋องม่วงตามแผนที่วางไว้นะ ซึ่งผมก็เคย อ่า เดี๋ยวผมจะเอารูปมาแปะไว้ให้ดูนะทุกคนตามแผนการซื้อกระป๋องม่วงที่ผมได้วางแผนเอาไว้ก็คือเราอะต้องซื้อกระป๋องม่วงวันละ ห้า แพ็คเป็นจำนวน เก้า วัน แล้วอีก หนึ่ง วันหรือวันสุดท้ายเนี่ยให้ซื้อ หก แพ็คนะทุกคน แล้วเราอะต้องไปซื้อแพ็คพิเศษรายสัปดาห์เนี่ยเป็นจำนวน สาม แพ็คต่อสัปดาห์นะ หรือก็คือเหมาทุกแพ็คเท่าที่จะมีขายในแต่ละสัปดาห์นั่นเอง ซึ่งกิจกรรมเนี่ยมันมา สิบ วันก็ประมาณ สอง สัปดาห์ เราก็จะสามารถซื้อได้ทั้งหมด หก แพ็คนะทุกคน อ่า อันนี้ผมก็มาซื้อให้ดูกันนะ ซึ่งวันเนี้ยคือวันที่สองใช่ไหม จริงๆผมอะต้องซื้อกระป๋องม่วงทั้งหมด
趣味でヒーローを。
ห้าแพ็ค แต่ว่าผมจะซื้อแค่ สี่ แพ็ค เนื่องจากว่าผมอะดองเบาะแสไซตามะไว้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จำนวนกระป๋องม่วงแพ็คที่ห้าเนี่ยก็คือ หกสิบ กระป๋องเนี่ย ผมจะหาจากการสำรวจเบาะแส หกสิบ เบาะแสแทนนะทุกคน
趣味でヒーローをやっているものだ。
ก็คือสำรวจ หกสิบ เบาะแสได้กระป๋องม่วงประมาณ หกสิบ กระป๋อง ก็คือประมาณ หนึ่ง แพ็คนั่นเอง ก็คือไม่ซื้อแพ็คที่ห้า แต่ว่าเอากระป๋องม่วงมาจากสำรวจเบาะแสแทนนะทุกคน อันนี้ผมก็มาสำรวจให้ดูนะ ดูกันว่า สามสิบ เอ่อ ไม่ใช่ สามสิบ หกสิบ เบาะแสเนี่ยจะได้กระป๋องม่วง หกสิบ กระป๋องจริงไหม อ่ะรอบแรกเนี่ยผมได้มา สี่สิบห้า นะ ใช้ สามสิบ เบาะแส อีก สามสิบ เบาะแสเนี่ยผมจะได้เท่าไหร่ก็รอลุ้นกันนะทุกคน ถ้ามากกว่านี้ก็คือกำไรนะ เออ แต่ว่าเมื่อกี้ สามสิบ เบาะแสได้ ยี่สิบห้า กระป๋องใช่ไหม ขาดทุนไป ห้า เมื่อกี้ได้มาเท่าไหร่ สี่ห้า ป่ะ ก็อ่าเริ่มได้กำไรแล้ว อ่ามาดูรอบนี้ได้อะไร รอบนี้ได้ ยี่สิบห้า กระป๋องนะ รวมกับ สี่ห้า ก็เป็น เจ็ดสิบ กระป๋องนะทุกคน เฮ้ย ผมได้เจ็ดสิบกระป๋องนะ
趣味でヒーローをやっているものだ。
ผมใช้หกสิบเบาะแส ก็คือได้กำไรมา สิบ กระป๋อง แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมสำรวจ สามสิบ เบาะแสขาดทุนไป ห้า กระป๋อง ก็จะเป็นกำไรเหลือ ห้า กระป๋องนะทุกคน เนี่ยเห็นเปล่ามันก็จะคุ้มกว่าเดิมนะ เออ คุ้มจริงๆ อย่าลืมด้วยนะว่าไซตามะเนี่ยมีภารกิจที่ได้กระป๋องม่วงอีกก็ช่วยประหยัดไปอีกนะทุกคน หลังจากที่เราซื้อกระป๋องม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เข้ามาในกิจกรรมนะ แล้วก็เข้าไปในสวนซากุระเพื่อที่จะใช้คุกกี้ซากุระนะ ในส่วนนี้คือใช้ให้หมดเลยนะทุกคน ซึ่งผมอะไม่มีเหลือแล้วนะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาฟาร์มสวนดอกซากุระด่านยากที่ หก กันต่อจนกว่ากระป๋องม่วงจะหมดกันนะ โดยตรงเนี้ยผมขอให้ทุกคนกดคำว่ายากก่อนนะ เพราะว่าบางทีตัวเกมมัน auto เป็นระดับทั่วไปนะทุกคน ทำให้หลายคนเนี่ยบางทีกดฟาร์มผิดด่านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเวลาฟาร์มเนี่ยต้องดูดีๆนะว่าใช่ด่านบอสสวนดอกซากุระที่ หก หรือเปล่านะทุกคน ถ้าใช่เนี่ยก็กดฟาร์มได้เลยนะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยคือมันโหลดนานจัง เออ อันนี้เดี๋ยวผมจะ skip ไปแล้วกันเนาะ เออ มันโหลดนานน่ะ เออ แปลกดีเนาะ อัดคลิปก็คือเกมช้าเลย แล้วเน็ตบ้านผมไม่ได้ช้านะทุกคน คือไวมากเล่น Dota เนี่ยคือ ping ไม่ถึง สิบ นะทุกคน แต่นี่คือแบบ อิหยังวะ เออ น่าจะเป็นที่เซิร์ฟอะ เออ เกมแบบกากมาก อันนี้เป็นปัญหาที่แบบเจอแล้วเจออีก แล้วคือตอนเนี้ยคือบ่ายหนึ่งยี่สิบสองนาทีนะทุกคน คือแบบเป็นวันศุกร์บ่ายหนึ่งยี่สิบสองนาทีคนไม่น่าเล่นเยอะด้วย แต่ก็ยังช้าได้ ก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะ เออ ก็ฝากไว้ปรับปรุง เออ จริงๆก็ สี่ ปีแล้วก็ไม่ปรับปรุงสักทีก็ไม่ฝากแล้วแหละ <chuckles> อ๋อ แล้วก็การฟาร์มผ่านรวดเดียวเนี่ย มันสามารถ reset ได้แค่ สิบ ครั้งต่อวันนะทุกคน คือถ้าหมดแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้หมัดรวดเดียวได้แล้ว แต่ว่าเราสามารถปล่อยบอตฟาร์มได้อยู่นะ โดยบอตเนี่ยเราต้องมากดตรงนี้ทุกคน อ่ะ แต่ว่าผมกระป๋องม่วงไม่พอ เดี๋ยวผมขอไปหาเพิ่มก่อนนะ ก็มาสำรวจเบาะแสนะหากระป๋องม่วงเพิ่มก็มาดูกันว่ารอบเนี้ย
趣味でヒーローをやっているものだ。
สามสิบ เบาะแสจะได้กี่กระป๋องม่วงกัน เออ จะขาดทุนหรือกำไรต่ออะ มารอดูกันนะทุกคน มาครับผมกระป๋องม่วง สี่สิบ กระป๋องทุกคน กำไรนะวันนี้ได้กำไรมา สิบห้า กระป๋องเลยนะ เออ ก็คือใช้เบาะแส
趣味でヒーローをやっているものだ。
เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าได้กระป๋องม่วงเกินเบาะแสที่ใช้เนี่ย สิบห้า กระป๋องนะ คุ้มจุกๆเลยนะทุกคน นี่การฟาร์มรวดเร็วนะทุกคนเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ อ่า เนี่ยทุกคนเห็นเปล่ายืนหยัดสู้เนี่ยขวาล่างซ้ายเนี่ยเห็นเปล่า เออ ขวา ขวาล่างไม่ใช่ขวาล่างซ้าย ขวาซ้ายขวาซ้ายล่างมันจะได้ไง เนี่ยตรงนี้ก็คือเราปล่อยบอตได้นะ ซึ่งตรงเนี้ยก็คือจะใช้ชิปนะทุกคน แต่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีชิปกันอยู่แล้วเนาะ อย่างผมอะมีตั้ง หมื่นห้าพัน เออ ก็คือแบบน่าจะเหลือๆ ตรงเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะ เออ ก็ปล่อยบอตได้นะ ถ้าตรงนี้หมดแล้วนะทุกคน อันนี้ผมก็มากดฟาร์มเนาะ เฮ้ย ฟาร์มครั้งเดียวทำไมไวจัง เออ ไวเนาะ แต่ ห้า ครั้งคือขึ้นโหลด คือ บั๊กหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน อ่า แล้วก็หลังจากที่เราฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาเล่นด่านฝึกฝนซากุระนะ ก็คือจะมาตีบอสนั่นเอง โดยไอ้บอสเนี่ยที่ตีเนี่ยมันจะมีง่ายกับสุดขีดนะ ซึ่งใน ห้า วันแรกเนี่ยให้เล่นระดับง่ายวันละครั้งนะทุกคน อันนี้ผมกดหมัดเดียวผ่านแค่ครั้งเดียวนะทุกคน แล้วก็หลังจากวันที่ ห้า เนี่ยเราจะสามารถเล่นด่านสุดขีดได้ ซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยเราให้เล่นจนกว่าที่ตั๋วจะหมดเลยนะ เออ เล่นจนกว่าตั๋วจะหมดเลยนะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเล่นของขวัญชมซากุระกันนะ โดยต้องเล่น สิบ ครั้งต่อวันนะทุกคนเพื่อทำภารกิจด้วย ซึ่งจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้เล่นจนกว่าซากุระจะหมดไปเลยนะ เพราะว่าถ้าเราได้ของรางวัลก่อนก็จะได้หยุดซื้อกระป๋องม่วงก่อนนั่นเองนะทุกคน ก็หลังจากนี้เนี่ยเราก็แค่ไปรับของรางวัลในภารกิจสวนสนุกนะ แค่นี้เราก็ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เนี่ยภารกิจทุกอย่างก็เสร็จเนาะ ผมก็รับหมดนะ โดยในส่วนนี้เนี่ยจริงๆผมแนะนำให้ทุกคนกดสุ่มทุกๆวันจนกว่าซากุระจะหมดกันนะ แต่ว่าผมอาจจะดองไว้เปิดทีเดียวนะ เพราะว่าผมเป็นสายนั้นไงชอบแบบเปิดทีเดียวไม่ใช่อะไรหรอก แต่จริงๆเนี่ยเวลาเล่นผมแนะนำว่าให้ใช้ให้หมดนะ เออ มันจะได้แบบประหยัดกระป๋องม่วง แต่ผมแบบไม่ได้แคร์อะไรขนาดนั้นเนาะ เบาะแสผมก็เยอะ คือตามแผนทุกอย่างลงตัวหมดนะ แล้วก็ในวันสุดท้ายอย่าลืมไปกดรับของรางวัลในสมุดเที่ยวชมซากุระกันด้วยนะ ซึ่งเนี่ยผมก็จะรอดองทีเดียวเลย เออ ผมอยากเห็นแอนิเมชันเดินทีเดียวไง เออ ก็เลยจะรอวันสุดท้ายแล้วค่อยกดรับทีเดียวนะคน ซึ่งถ้าใครทำตามคลิปนี้ก็จะได้ของรางวัลทั้งหมดตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สี่ ก็คือได้หมดเลยนะทุกคน งั้นวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดี ไม่เกลือ วางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผนนะ แต่ถ้าอะไรๆก็ไม่เป็นใจ ก็ถือว่าซวยแทนผมละกัน แล้วถ้ามีความคิดเห็นอะไรก็มาคอมเมนต์บอกผมกันไว้ด้วยนะ แล้วถ้าใครชอบให้ผมทำคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมไว้ด้วยนะ งั้นไว้เจอกันใหม่ See you ครับทุกคน